สวัสดีครับ เข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ วันนี้เรากำลังมองไปที่เทคโนโลยีนิวเคลียร์ยุคใหม่
ค่ะ ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะไปทางเครื่องปฏิกรณ์ที่เล็กลง เป็นโมดูลมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ เพื่อเพิ่มทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความยืดหยุ่นด้วย วันนี้หัวข้อหลักที่เราจะขุดคุ้ยกันก็คือ SMR
ค่ะ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบโมดูล่าขนาดเล็ก หรือ SMR ของบริษัท NuScale Power โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับผม จากข้อมูลที่เรามีกันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่การออกแบบหลักการทำงาน ระบบความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ไปจนถึงข้อดีเมื่อเทียบกับเตาปฏิกรณ์รุ่นเดิมๆ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญ อะไรทำให้ NuScale SMR เนี่ยมันแตกต่างออกไป
โดยเฉพาะไอ้คำว่า walk away safe ที่เขาใช้กันเนี่ยนะ มันหมายความว่ายังไงกันแน่
อืม นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ หรือที่เรียกว่าความปลอดภัยแบบ passive safety ดูเหมือนจะเป็นจุดขายหลักของเขาเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูโครงสร้างกันก่อนเลย ตัวโมดูลของ NuScale เนี่ย หน้าตาลักษณะเฉพาะมันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตัวนี้มันเป็นเครื่องปฏิกรณ์แบบน้ำอัดแรงดันหรือ PWR ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าย่อส่วนลงมาเยอะเลย
ครับ
สิ่งที่พิเศษจริง ๆ คือการที่เขารวมเอาส่วนสำคัญสำคัญ อย่างแกนปฏิกรณ์ ตัวผลิตไอน้ำ แล้วก็ตัวควบคุมแรงดันเนี่ยยัดไว้ในภาชนะความดันเหล็กกล้าอันเดียวเลย
อ๋อคือรวมทุกอย่างไว้ในนั้น
ใช่ค่ะ แล้วยังไม่พอมีภาชนะปิดล้อมเหล็กกล้าหรือ containment อีกชั้นหนึ่งหุ้มอยู่ข้างนอกอีกทีด้วย
ขนาดมันประมาณไหนครับ
ก็สูงราวๆ 23 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางก็สัก 4.6 เมตรได้ค่ะ แต่ละโมดูลเนี่ยผลิตไฟได้ประมาณ 77 เมกะวัตต์ไฟฟ้า
เชื้อเพลิงล่ะครับ เหมือนเดิมไหม
ค่ะ ยังใช้เป็นยูเรเนียมเสริมสมรรถนะต่ำหรือ LEU ที่น้อยกว่า 5% U235 เหมือนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ทั่วไปค่ะ
แล้วที่บอกว่าเป็น modular นี่คือยังไงนะครับ ผลิตเป็นชิ้น ๆ จากโรงงานเหรอครับ
หลักการเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือส่วนใหญ่ผลิตจากโรงงานแล้วค่อยขนส่งเป็นชิ้น ๆ ไปประกอบที่ไซต์งาน
ประกอบที่ไหนครับ
เขาจะประกอบกันในสระน้ำหล่อเย็นขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งสายนี้จะอยู่ใต้ดิน
อ๋อ ใต้ดิน
ค่ะ แล้วก็เลือกได้ว่าจะติดตั้งกี่โมดูล จะ 4 6 หรือว่า 12 โมดูลก็ได้ อย่างรุ่นใหญ่สุด VOYGR 12 นี่ก็ให้กำลังรวมได้ถึง 924 เมกะวัตต์ไฟฟ้าเลยนะคะ
อายุใช้งานล่ะครับ
ยาวนานค่ะ เขาออกแบบไว้ 60 ปี ส่วนตัวภาชนะปิดล้อมชั้นนอกที่ว่าเนี่ย ก็แข็งแรงมาก ๆ ตามมาตรฐาน ASME Class 1 ทนแรงดันได้สูงมาก ข้างในปกติก็จะรักษาให้เป็นสุญญากาศด้วยค่ะ
เข้าใจเรื่องโครงสร้างแล้วครับ แล้วการทำงานล่ะ การหล่อเย็นมันต่างจากเตาปฏิกรณ์ทั่วไปยังไงบ้างครับ
จุดเด่นมาก ๆ เลยนะคะ ในการทำงานปกติคือ เขาใช้การไหลเวียนตามธรรมชาติ หรือ natural circulation
หมายความว่าไม่ต้องใช้ปั๊มเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีปั๊มหลักขนาดใหญ่ ๆ มาหมุนเวียนน้ำหล่อเย็นในระบบหลักเลย คืออาศัยหลักการที่ว่าน้ำร้อนมันเบากว่า มันก็จะลอยตัวขึ้นไปเอง
ครับ
พอขึ้นไปถึงข้างบน ก็ถ่ายเทความร้อนให้เครื่องกำเนิดไอน้ำ น้ำที่เย็นลงแล้วมันหนักขึ้น ก็ไหลกลับลงมาเองตามแรงโน้มถ่วง
อ๋อ ลดความซับซ้อนไปได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ ลดจุดที่อาจจะเสียหรือขัดข้องไปได้เยอะเลย
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติขึ้นมาล่ะครับ อันนี้คงเป็นที่มาของคำว่า walk away safe ที่เราพูดถึงกัน ระบบความปลอดภัยแบบ passive เนี่ยมันทำงานยังไงครับ
ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยฉุกเฉินของ NuScale เป็นแบบ Passive อย่างที่บอก
passive คือ
คือมันทำงานได้เองอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าจากข้างนอก ไม่ต้องให้คนไปกดปุ่มสั่งงาน
ครับ
แล้ววาล์วสำคัญสำคัญต่างๆ ก็เป็นแบบ fail safe ด้วย
fail safe
ค่ะ คือถ้าเกิดระบบไฟฟ้ามีปัญหาหรือไม่มีไฟจ่าย วาล์วพวกนี้มันจะเปิดหรือปิดเข้าสู่ตำแหน่งที่ปลอดภัยได้เองทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ระบบหลักๆ ที่เป็น Passive ก็จะมี DHRS ค่ะ Decay Heat Removal System อันนี้ไว้ระบายความร้อนที่ยังค้างอยู่หลังจากดับเครื่องไปแล้ว
ครับ
มันระบายไปไหนครับ
มันจะถ่ายเทความร้อนผ่านคอนเดนเซอร์ที่จุ่นอยู่ในสระน้ำใต้ดินที่เราพูดถึงเมื่อกี้ครับ
อ๋อสระเดียวกัน ใช่ค่ะ กับอีกระบบคือ ECCS หรือ Emergency Core Cooling System อันนี้จะทำงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงขึ้น อย่างเช่น ท่อในระบบหลักเกิดแตก
แล้ว ECCS นี่ทำงานยังไงครับ ถ้ามันรุนแรงขนาดนั้นแล้วไม่มีไฟด้วย
ค่ะ พอเกิดเหตุขึ้นเนี่ย ระบบ ECCS มันจะเปิดวาล์ววางตัว เพื่อระบายไอน้ำแรงดันสูง จากภาชนะความดันชั้นใน ออกมาสู่ภาชนะปิดล้อม หรือ containment ที่อยู่รอบนอก
ครับ
ไอน้ำก็ออกมาข้างนอกค่ะ จากนั้นน้ำที่อยู่ในภาชนะปิดล้อมเนี่ย มันก็จะไหลกลับเข้าไปหล่อเย็นแกนปฏิกรณ์เกิดเป็นวงจรหมุนเวียนขึ้นมาเอง
หมุนเวียนยังไงครับ
ก็คือไอน้ำที่ร้อนมันจะลอยขึ้นไป พอไปเจอกับผนังด้านในของภาชนะปิดล้อม ซึ่งผนังเนี้ยมันเย็น เพราะมันสัมผัสกับน้ำปริมาณมหาศาลในสระที่อยู่ข้างนอกสุด ไอน้ำก็จะควบแน่นกลายเป็นน้ำแล้วก็ไหลกลับลงไปหล่อเย็นแกนอีก
อ๋อ เป็นวงจรธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็มีเม็ดโบรอนเล็กๆ ใส่ไว้ด้วย พอเกิดเหตุมันก็จะตกลงมาช่วยหยุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันให้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
ที่ว่า walk away safe นี่คือถึงขั้นว่าปล่อยทิ้งไว้ได้เลยเหรอครับ ต่อให้ไม่มีคนอยู่ ระบบมันก็จะเย็นลงเองได้ตลอดไป
แนวคิดหลักๆ เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือมันสามารถหยุดตัวเอง แล้วก็ระบายความร้อนออกจากแกนปฏิกรณ์ได้เองอย่างต่อเนื่อง ไม่จำกัดเวลา โดยที่ไม่ต้องพึ่งระบบสนับสนุนจากภายนอกเลย
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
ค่ะสระน้ำใต้ดินขนาดใหญ่มหาศาลนั่นแหละค่ะ 2.8 ล้านแกลลอนสำหรับ 6 โมดูล คือแหล่งรับความร้อนสุดท้ายหรือ Ultimate Heat Sink
แล้วถ้าน้ำในสระระเหยหมดล่ะครับ ในระยะยาวมาก
แม้ในกรณีนั้นนะคะ การออกแบบเขาก็คิดเผื่อไว้ว่าการระบายความร้อนผ่านผนังออกสู่อากาศรอบๆ ก็ยังเพียงพอที่จะรักษาแกนปฏิกรณ์ให้ปลอดภัยได้อยู่ดี
ๆ โอ้โห สุดยอดเลย
ค่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ NRC หรือหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ เขาอนุมัติว่า nuscale SMR เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีระบบไฟฟ้าสำรองฉุกเฉิน Class 1E เหมือนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ทั่วๆไป
ฟังดูเป็นการออกแบบที่แบบว่าปลอดภัยในตัวเองสูงมากจริง ๆ นะครับ แล้วมีกลไกป้องกันอื่น ๆ เสริมอีกไหมครับ นอกเหนือจากระบบ Passive พวกนี้
มีแน่นอนค่ะ ตามหลักการการป้องกันเชิงลึกหรือ Defense in Depth ที่ใช้กันในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ครับ
นอกจากระบบ Passive อย่าง ECCS กับ DHRS แล้ว ตัวภาชนะปิดล้อมเหล็กกล้าหรือ Containment เองเนี่ย ก็แข็งแรงมากๆ สามารถกักเก็บแรงดัน แล้วก็ไอน้ำได้สมบูรณ์ภายในตัวเองเลย ถ้าเกิดมีการรั่วไหลขึ้นมา
ต่างจากรุ่นเก่า
ใช่ค่ะ ต่างจากเตาปฏิกรณ์รุ่นเก่าที่อาจจะต้องพึ่งพาอาคาร Containment คอนกรีตขนาดใหญ่มากๆที่อยู่ข้างนอกอีกที แล้วการที่ภายในเป็นสุญญากาศ ก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องไฮโดรเจนติดไฟไปได้ด้วย
แล้วสระน้ำใต้ดินล่ะครับ นอกจากเป็นที่ระบายความร้อนแล้ว มีประโยชน์อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มันทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังรังสีได้ดีมาก ช่วยชะลอการแพร่กระจายของสารกัมมันตรังสีถ้าเกิดมีรั่วไหลออกมาจริง ๆ แล้วก็ยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันทางกายภาพจากภัยคุกคามภายนอกด้วยค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เขาออกแบบมาให้ทนแผ่นดินไหวรุนแรงได้ Seismic Category I แล้วก็คิดเผื่อเรื่องเครื่องบินตก หรือแม้แต่การโจมตีทางไซเบอร์ด้วยค่ะ เพราะโครงสร้างส่วนใหญ่อยู่ใต้ดิน
อ๋อครับ แล้วเรื่องเขตเตรียมพร้อมฉุกเฉินหรือ EPZ ที่ได้ยินว่ามันเล็กลงมาก อันนี้เป็นผลมาจากความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะด้วยระบบความปลอดภัยแบบ Passive แล้วก็ขนาดแกนปฏิกรณ์ที่เล็กกว่าเดิมเยอะ ทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุรุนแรงมันน้อยลงมาก
ครับ
แล้วถ้าเกิดเหตุขึ้นจริง ๆ ผลกระทบมันก็จะถูกจำกัดอยู่ภายในโรงงานได้ดีกว่าเดิมมาก ทาง NRC ของสหรัฐก็เลยอนุมัติให้ NuScale เนี่ยกำหนดเขต EPZ แค่ขอบรั้วของโรงไฟฟ้า หรือ Site Boundary เท่านั้นเอง
แค่ขอบรั้วเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งต่างจากโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ทั่วไปที่ EPZ อาจจะกว้างเป็น 10 10 กิโลเมตรเลย
โอ้โห อันนี้เป็นข้อดีใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่มากค่ะ มันช่วยลดภาระในการเตรียมแผนรับมือเหตุฉุกเฉินไปได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้มีความยืดหยุ่นในการเลือกที่ตั้งโรงไฟฟ้ามากขึ้นด้วย สามารถตั้งใกล้เมืองใกล้แหล่งที่ต้องการใช้ไฟฟ้าได้มากขึ้น
พอจะเห็นภาพรวมข้อดีด้านความปลอดภัยแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเทียบกับเครื่องปฏิกรณ์ทั่วไปในภาพรวมทั้งหมดเลย มีข้อได้เปรียบอะไรเด่นๆ อีกบ้างครับ นอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้ว
ค่ะ สรุปประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจนะคะก็คือ 1. ความปลอดภัยที่สูงขึ้นอย่างชัดเจนจากระบบพาสซีฟและขนาดที่เล็กกว่า
ครับ อันนี้ชัดเจน
2. คือเรื่องการก่อสร้างที่อาจจะเร็วขึ้นแล้วก็ต้นทุนโดยรวมอาจจะต่ำลงได้
เร็วขึ้นเพราะผลิตจากโรงงาน
ใช่ค่ะ เพราะส่วนใหญ่ผลิตจากโรงงานเป็นหลัก เขาคาดการเวลาสร้างไว้ประมาณ 36 เดือน เทียบกับ 5-7 ปีหรือมากกว่านั้นสำหรับโรงใหญ่
และต้นทุนล่ะครับ
ๆ ต้นทุนต่อหน่วย หรือต่อกิโลวัตต์เนี่ยอาจจะลดลงได้อีกถ้ามีการผลิตจำนวนมาก ๆ ค่ะ ตัวเลขคร่าวๆ ก็อยู่แถวๆ 2,850 ดอลลาร์ ถึง 4,200 ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ แล้วมันก็ช่วยลดความเสี่ยงทางการเงินด้วย เพราะเราสามารถลงทุนสร้างทีละเฟส เพิ่มทีละโมดูลได้ไม่ต้องลงเงินก้อนใหญ่มหึมาทีเดียว
อืม เข้าใจได้ครับ ข้อ 3ล่ะครับ
ข้อ 3 คือความยืดหยุ่นในการดำเนินงานสูงมากค่ะ อย่างที่บอกคือเพิ่มลดจำนวนโมดูลได้ตามต้องการ แล้วเวลาจะหยุดเติมเชื้อเพลิงก็สลับกันหยุดได้ โดยที่โรงไฟฟ้าโดยรวมยังจ่ายไฟได้ตลอด ทำให้ค่า capacity factor สูงมากเกิน 95%ได้เลย
รองรับโหลดที่เปลี่ยนแปลงได้ดีด้วยไหมครับ
ได้ดีเลยค่ะ มีความสามารถในการปรับโหลดหรือ load following ที่ดี เหมาะกับการทำงานร่วมกับพลังงานหมุนเวียนที่ไม่แน่นอน แล้วก็มีความสามารถ black start คือถ้าไฟดับทั้งระบบมันเริ่มจ่ายไฟได้เองด้วย
สุดท้ายข้อ 4
ข้อ 4 ก็คือ ขนาดมันกระทัดรัดมาก ใช้พื้นที่น้อยลงเยอะ เขตฉุกเฉินหรือ EPC ก็แคบลงมาก ทำให้เลือกที่ตั้งได้ง่ายขึ้น เหมาะกับพื้นที่จำกัด หรือเอาไปตั้งแทนที่โรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าที่ปลดระวางไปแล้วก็ได้ค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ สรุปแล้วแก่นสำคัญจริง ๆ ของ nuscale SMR ก็คือ ความเป็น modular ระบบความปลอดภัยแบบ Passive ที่เขาเคลมว่า Walk away safe ความยืดหยุ่นในการใช้งานที่สูงมาก
ค่ะ แล้วก็ผลพลอยได้ที่สำคัญคือการลดขนาดเขตฉุกเฉินลงอย่างมหาศาล
ทั้งหมดนี้ทำให้เทคโนโลยีนี้ถูกมองว่าเป็นทางเลือกพลังงานนิวเคลียร์ที่อาจจะปลอดภัยกว่า ยืดหยุ่นกว่า แล้วก็อาจจะสร้างได้เร็วกว่าในอนาคตนะครับ
ใช่เลยค่ะ นับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญที่น่าจับตามองมาก ๆ ของวงการพลังงานนิวเคลียร์เลยค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ นะครับ ข้อมูลวันนี้ทำให้เห็นภาพ nuscale SMR ชัดเจนขึ้นมากเลยทีเดียวครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือว่า ถ้าหากเทคโนโลยี SMR ที่เน้นความปลอดภัยในตัวสูง ๆ แบบนี้ และมีขนาดเล็กกระทัดรัดกลายเป็นเรื่องปกติ แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นจริง ๆ ในอนาคตเนี่ย
อืม
การรับรู้ของสาธารณชน แล้วก็แนวทางการกำกับดูแลพลังงานนิวเคลียร์ในภาพรวมทั่วโลก มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ค่ะ คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าโลกจะปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่นี้ยังไง
ครับผมเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ครับ
เอาละนะครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็คงจะสนุกไม่น้อยไม่มาก ก่อนจากกันหากไม่เป็นการรบกวนกันเกินไป รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ของผม และช่วยกดไลค์หรือคอมเมนต์คลิปของผม เพื่อที่จะทำการต่อสู้กับระบบของ YouTube ทีครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ